มันบ่ทันขึ้นอยู่นี่ มันยังงานอยู่ โอ้ย โอ้ครับครับโอเคจะไปใช้นะครับ
เขาเมืองเขาไปซื้ออะไร
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะถ่ายเลยครับพ่อใหญ่
แม่นหยังน้อ
แกเพิ่นว่าสิ ตึง โซ่ไมโครขึ้น
ผู้ใหญ่ก็บ่ฮู้คือกันเด้
เฮ็ดจังได๋ มันว่าให้สูบบ่
บ่บ่บ่ฮู้คือกันมันเพราะว่ามันเคยมีแมคโคร
มาเพิ่นว่าให้สูบขึ้นบ่ แม่นตัวจังสิขึ้น
เอ้าลองเบิ่ง แต่ได้ก็ลองเบิ่งมัน มัน คนบ่ฮู้จัก
เนี่ยไปหาสูบก่อน
มาถาม
เอาจังนี้บ่เอาแถวผมบ่ได้แล้วสูบไป
เอ้าลองเบิ่ง
เฮ้ยละมองเติมมัน นี่บ่นี่บ่
นั่นละ นั่นละ จัด
เบิ่ง โอ้ย ด้ามสูบก็คือโพโลมันสิบ่ทางเบิดบ่อันไหนก็ได้นี่ เนี่ย
โอ้ย ตายแล้วบาดนี้ มันคือบ่ถึงเที่ยเนาะบาดนี้
โอ้ย เสมอกันไหมเงี้ยเงี้ยไปไง ไปไปล่ะสูบนี่
เบิ่ง
บ่ขึ้นจักเทื่อนี่มันยังย่านอยู่
โอ้ย
โอ้ยมันบ่แน่นบ่มันจังได
เอาเด้อ
สูบ
โอ้ย
สูบไปคนนั้น
โอ้ย
สูบไปไว้มันบ่ทันขึ้นอยู่นี่ มันยังย่านอยู่ โอ้ย โอ้ยพักก่อนไปไง
โอ้กูสิตายก่อนนะเว้ย
โอ้ย เที่ยงล่ะจนบ่ายล่ะ มันมาตั้งเต็มอยู่ ได้ไหนล่ะบาดนี้ พวกนี้เขาไม่น้ำกินบ่หาเขามากินก่อนไปหยังล่ะ เพราะว่าตั้งงานสบายบ่แม่นตัวนี้
บ่แล้ว
สูบสองคนยังบ่ทันตึงอยู่
เด็ด
ตายตาย เท่าแก่ก็ไปโดดบุโล โอ้ยเพราะว่าตั้งงานบ่เบาบ่แม่นนี่
โอ้ยนี่แหละจอมหนักมัน
โอ้ย
ยังหอง
เอามาเอาอีกเบิ่ง
นี่แหละผู้ยานคนหล่มใส่
โอ้ยนี่จับกับบ่มีป่ะ คอมึงเป็นไงมันขึ้นหรอวะ
บ่แล้ว
ตึงหรอบ่
บ่บ่ คือเก่า
โอ้ย งามได้แล้วมันสิตึง หัวมึงแรกมันสิก็ตึงบ่ล่ะ
อ๋อเล่นเข้าไป อู้ หักตัวงานนี่
โอ้ย เถ้าแก่มาบอกเด้อว่าข่อยลาออกเด้อ เศร้า เศร้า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  บ่รับดอกงานแนวนี้
เท่านั้นตัว
กะย้อน
งานบ่เบา
มีคนมาเฮ็ด อย่าชวนเขามาเด้อบัดนี้เศร้าเศร้าเศร้า
เอาไปนี่โอ้ยบ่เอาดอกงานบ่เอาบ่